สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูนะครับ ต้นลานที่ ตุยไปครับนี่ครับ มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ กิ่งที่ว่ามันเนี่ยมันจะใช้งานไม่ค่อยได้เลยครับ นี่ครับ ที่มันยืนต้นตุยนะครับ ใช้งานไม่ได้สำหรับเพื่อนๆพี่น้องๆที่ถามหาลูกลานนะครับนะครับ ไม่ทันนะครับนี่ครับ ไม่ทันกระรอกครับวันนี้ก็น่าจะเยอะนะครับ ไม่ทันกระรอกผมไล่ดูตามโคนต้นแล้วนะครับ มันก็ มีแต่แข็งๆมีแต่เน่าหมดแล้วนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ โซนนี้ก็เยอะอีกหลายต้นนะครับดูครับนี่เยอะเลยครับ นี่ไม่รู้ว่าหนาพอหรือเปล่านะครับนี่ครับเพื่อนๆดูเอาเองนะ อันนี้ยาวก็จริงนะครับ แต่ว่ากระดูกลานไม่ค่อยหนานะ ไอ้การไอ้แบบเนี้ยเราเอาไปเลาะง่ายนะครับ เนี่ยไปเลาะง่ายนะครับ นี่ยอดนะครับเอาไปทำหางสวยเลยกำลังแทงยอดในตัวนี้น่าจะตัดง่ายนะครับ ตัดเอาไปทำหางง่ายเลย ต้นไม่สูงมากนะครับ เนี่ยในขนาดนี้อยู่ลึกๆในป่าลึกนี้ก็ยังมีเยอะนะครับต้นข้างหลังก็มีนะครับ ครับน้องๆก็กำลังตัดกันนะครับ ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอ้เห็นเราตัดยังไงก็ไม่หมดนะครับ <laughs> มันเยอะเหลือเกิน มันมีเยอะก็จริงนะครับ แต่เนื้อมันไม่ค่อยสวยนะครับ เนื้อมันไม่เต็มเนาะอันตัวไหนเนื้อเต็มแล้วก็ เนื้อมันน้อยมากเลยครับ อย่างต้นนี้นะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมัน ครับ ใบมัน ตุยเร็วจังเลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจมันยังทั้งที่มันยังไม่หนานะครับดูอันนี้ก็ อ่อนไปเลยนะครับ ผม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ บางต้นก็สวยนะครับ นี่ครับน้องกำลังตัดต้นนี้นะครับ จะตัดต้นนี้นะครับ โอเคนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบนักนะเจ๊เจ๊